เพื่อนๆ เคยได้ยินไหมครับว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครทำงานหนักที่สุด แต่มันวัดกันที่ว่าใครทำงานได้ฉลาดที่สุดต่างหาก มันเหมือนกับว่าคนส่วนใหญ่กำลังใช้แผนที่แบบหนึ่งเพื่อไปสู่ความสำเร็จ แต่กลุ่มคนที่เป็นเศรษฐีเขากลับมีแผนที่อีกแบบที่เรียกว่า The 10X Rule วันนี้ผมจะเอาแผนที่ฉบับนั้นมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุดครับ แผนที่ที่ว่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณ Grant Cardone นะครับ เขาเป็นเศรษฐีพันล้านที่สร้างตัวเองขึ้นมาจากศูนย์ เป็นทั้งนักขายระดับโลก เป็นนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ตัวยง แล้วก็เป็นนักพูดที่ปลุกพลังให้คนนับล้านทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สิ่งที่คุณแกรนท์ค้นพบจากการเดินทางของเขาก็คือ คนที่สำเร็จแบบธรรมดา กับคนที่สำเร็จแบบก้าวกระโดดเนี่ย เขาไม่ได้แค่ทำอะไรต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่เขามีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วเขาก็ได้สรุปปรัชญานั้นออกมาเป็นกฎง่ายๆ ที่เรียกว่า The 10X Rule หรือว่ากฎ 10 เท่านั่นเอง หลายคนอาจจะถามว่าแล้วกฎ 10 เท่ามันคืออะไรหรอ พูดให้เข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะครับ กฎข้อนี้มีหัวใจอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง อย่างแรกคือ คุณต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สูงกว่าที่คุณคิดว่าเป็นไปได้ 10 เท่า และอย่างที่ 2 คือ คุณต้องลงมือทำด้วยความพยายามให้มากกว่าที่คุณประเมินไว้ตอนแรก 10 เท่าเหมือนกัน ฟังดูเหมือนจะบ้าๆใช่ไหมครับ ให้ตั้งเป้าใหญ่ขึ้น 10 เท่า แล้วยังต้องทำมากขึ้นอีก 10 เท่าเนี่ยนะ มันจะไหวหรอ มันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะกระโดดข้ามลำธารเล็กๆ เราก็แค่ใช้แรงนิดเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือการกระโดดข้ามแม่น้ำทั้งสายเนี่ย การใช้แรงเท่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้เลย เราต้องรวบรวมพลังงานและใช้แรงในระดับที่มันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละครับ คือหัวใจของมัน คำถามที่สำคัญกว่าก็คือว่าทำไมล่ะทำไมเราต้องทำอะไรให้มันดูสุดโต่งขนาดนั้นด้วย การใช้ชีวิตแบบปกติ ตั้งเป้าหมายแบบพอดีๆ มันไม่ดีตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเหตุผลที่แท้จริงกันครับ ว่าทำไมกฎ 10 เท่าถึงสำคัญกับชีวิตเรามากๆ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ มักจะตั้งเป้าหมายต่ำเกินไปครับ คุณแกรนท์บอกเอาไว้เลยว่า ความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ใช่การตั้งเป้าหมายแล้วทำมันไม่สำเร็จนะครับ แต่เป็นการที่เราตั้งเป้าหมายที่มันต่ำเกินไปตั้งแต่แรกต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่ามีคนสองคนอยากจะลดน้ำหนัก คนแรกตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ 5 กิโลกรัม ส่วนอีกคนหนึ่งใช้กฎ 10 เท่า เขาตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะมีสุขภาพและรูปร่างที่ดีที่สุดในชีวิต เท่าที่ฉันจะเคยมีได้เลย เพื่อนๆคิดว่าการกระทำของสองคนนี้จะเหมือนกันไหมครับ คนแรกที่ตั้งเป้าแค่ 5 โลเนี่ยเขาอาจจะแค่ลองอดอาหารเย็นดู หรือว่ากินแป้งให้น้อยลงหน่อยหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาทำได้ตามนั้นแล้วน้ำหนักลดไป 5 โล เขาก็จะหยุดทำทันทีใช่ไหมครับ เพราะมันถึงเป้าหมายแล้ว แต่ในขณะที่คนที่ 2 ที่เขาตั้งเป้าหมาย 10 เท่า เขาอยากจะมีสุขภาพที่ดีที่สุดในชีวิตเนี่ย การกระทำของเขามันจะแตกต่างไปเลย เขาจะเริ่มศึกษาเรื่องโภชนาการอย่างจริงจัง เขาอาจจะจ้างเทรนเนอร์เพื่อออกแบบการออกกำลังกายที่ถูกต้อง เขาจะเริ่มหันมาสนใจเรื่องการนอนหลับให้มีคุณภาพ แล้วก็จะทำทุกอย่างต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นนิสัยใหม่ของเขาไปเลย ปรากฏว่าแม้สุดท้ายเขาอาจจะลดน้ำหนักได้ไม่ถึง 20-30 โล แต่สุขภาพโดยรวมและรูปร่างของเขา มันจะดีกว่าคนแรกแบบเทียบกันไม่ติดเลย นั่นเองครับ การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากๆ มันจะบังคับให้สมองของเราเนี่ยคิดหาวิธีการที่มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันจะปลดปล่อยศักยภาพที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเรามีอยู่ข้างในตัว แล้วก็มาถึงเหตุผลสำคัญข้อที่ 2 นะครับ ที่ว่าทำไมเราต้องใช้กฎ 10 เท่า นั่นก็เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะประเมินความพยายามที่ต้องใช้ผิดพลาดไปครับ คือเรามักจะมองโลกในแง่ดีเกินไป คิดว่าหนทางมันจะราบรื่น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าเป้าหมายของเรามันจะเล็ก หรือว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ เราจะต้องเจอกับอุปสรรคที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเสมอ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ สมมุติว่าเพื่อนของคุณคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่ง ในหัวของเขาตอนแรกก็อาจจะคิดแค่ว่า โอเค ฉันต้องหาสูตรกาแฟอร่อยๆให้เจอ แล้วก็หาทำเลดีๆ ตกแต่งร้านสวยๆ ก็น่าจะพอ แต่ในความเป็นจริงล่ะครับ พอเปิดร้านขึ้นมาจริงๆ ปรากฏว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง เขาต้องเจอปัญหาเรื่องการตลาด ทำยังไงให้คนรู้จักร้าน ต้องเจอปัญหาการจัดการลูกจ้าง ต้องเจอกับลูกค้าที่น่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง ต้องเจอปัญหาเรื่องภาษี เรื่องเอกสารจุกจิก แล้วสักพักก็อาจจะมีคู่แข่งมาเปิดร้านตัดราคาอยู่ฝั่งตรงข้ามอีก เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นการเตรียมความพยายามไว้แค่1เท่า หรือการทำแบบพอดีๆเนี่ยมันไม่เคยพอหรอกครับ ที่จะรับมือกับความวุ่นวายของโลกแห่งความเป็นจริงได้ คนที่ทำแบบพอดีๆ พอเจอปัญหานิดหน่อย เขาก็จะรู้สึกท้อแล้วก็หมดแรงไปในที่สุด แต่คนที่ใช้กฎ 10 เท่า เขาจะเตรียมพลังงาน เตรียมความพยายามมาเผื่อเหลือเผื่อขาดเลย พอเจอปัญหาเข้ามา เขาก็ยังมีแรงเหลือเฟือที่จะจัดการกับมัน แล้วก็เดินหน้าต่อไปนั่นเองครับ พอเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าทำไมการคิดเล็กทำน้อย มันถึงใช้ไม่ได้ผลในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้ววิธีที่จะนำกฎ 10 เท่าไปใช้ในชีวิตจริง มันต้องเริ่มยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณ Grant Cardone เขาไม่ได้แค่บอกว่าเราต้องคิดใหญ่ แต่เขาให้เครื่องมือที่เป็นรูปธรรมมาด้วย ซึ่งผมสรุปมาให้เป็น 3 หลักการง่ายๆเลยครับ หลักการข้อแรกคือการตั้งเป้าหมาย 10 เท่า ผมอยากชวนเพื่อนๆลองทำอะไรสนุกๆดูนะครับ ลองหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่ง หรือว่าจะเปิดแอปโน้ตในมือถือก็ได้ครับ แล้วลองเขียนเป้าหมายที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จที่สุดในตอนนี้ลงไป 1 อย่างครับ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ให้คุณเติมเลข0เข้าไปข้างหลังตัวเลขนั้นอีก 1 ตัวครับ ใช่แล้วครับทำให้มันใหญ่ขึ้น 10 เท่าไปเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายเดิมของคุณคือการมีรายได้เดือนละ 30,000 บาท เป้าหมาย 10 เท่าก็คือเดือนละ 300,000 บาท ถ้าคุณอยากจะมีผู้ติดตามช่องสัก 1,000 คน เป้าหมาย 10 เท่าก็คือ 10,000 คนนั่นเอง หลายคนพอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะรู้สึกใจสั่นนิดนึงนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวจังเลย มันจะเป็นไปได้จริงหรอ ความรู้สึกนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ผิดเลย แต่หัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำสำเร็จ 100% หรือเปล่า แต่อยู่ที่การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากๆเนี่ย มันจะบังคับให้สมองของเราเลิกคิดหาวิธีการแบบเดิมไปเลยครับ เพราะสมองมันรู้ดีว่าการทำงานแบบเดิม ทางเดินแบบเดิม มันไม่มีทางพาเราไปถึงจุดหมายที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ มันจะเริ่มมองหาหนทางใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย นี่แหละครับ คือการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง แล้วก็มาถึงเหตุผลสำคัญข้อที่2นะครับ ที่ว่าทำไมเราต้องใช้กฎ 10 เท่า นั่นก็เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะประเมินความพยายามที่ต้องใช้ผิดพลาดไปครับ คือเรามักจะมองโลกในแง่ดีเกินไป คิดว่าหนทางมันจะราบรื่น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเป้าหมายของเรามันจะเล็ก หรือว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ เราจะต้องเจอกับอุปสรรคที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเสมอ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ สมมุติว่าเพื่อนของคุณคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่ง ในหัวของเขาตอนแรกก็อาจจะคิดแค่ว่า โอเค ฉันต้องหาสูตรกาแฟอร่อยๆให้เจอ แล้วก็หาทำเลดีๆ ตกแต่งร้านสวยๆ ก็น่าจะพอ แต่ในความเป็นจริงแหละครับ พอเปิดร้านขึ้นมาจริงๆ ปรากฏว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง เขาต้องเจอปัญหาเรื่องการตลาด ทำยังไงให้คนรู้จักร้าน ต้องเจอปัญหาการจัดการลูกจ้าง ต้องเจอกับลูกค้าที่น่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง ต้องเจอปัญหาเรื่องภาษี เรื่องเอกสารจุกจิก แล้วสักพักก็อาจจะมีคู่แข่งมาเปิดร้านตัดราคาอยู่ฝั่งตรงข้ามอีก เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นการเตรียมความพยายามไว้แค่1เท่า หรือการทำแบบพอดีๆเนี่ย มันไม่เคยพอหรอกครับ ที่จะรับมือกับความวุ่นวายของโลกแห่งความเป็นจริงได้ คนที่ทำแบบพอดีๆ พอเจอปัญหานิดหน่อย เขาก็จะรู้สึกท้อแล้วก็หมดแรงไปในที่สุด แต่คนที่ใช้กฎ 10 เท่า เขาจะเตรียมพลังงาน เตรียมความพยายามมาเผื่อเหลือเผื่อขาดเลย พอเจอปัญหาเข้ามา เขาก็ยังมีแรงเหลือเฟือที่จะจัดการกับมัน แล้วก็เดินหน้าต่อไปนั่นเองครับ พอเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าทำไมการคิดเล็กทำน้อยมันถึงใช้ไม่ได้ผลในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้ววิธีที่จะนำกฎ 10 เท่าไปใช้ในชีวิตจริง มันต้องเริ่มยังไงล่ะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณ Grant Cardone เขาไม่ได้แค่บอกว่าเราต้องคิดใหญ่ แต่เขาให้เครื่องมือที่เป็นรูปธรรมมาด้วย ซึ่งผมสรุปมาให้เป็น 3 หลักการง่ายๆเลยครับ หลักการข้อแรกคือการตั้งเป้าหมาย 10 เท่า ผมอยากชวนเพื่อนๆลองทำอะไรสนุกๆดูนะครับ ลองหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่ง หรือว่าจะเปิดแอปโน้ตในมือถือก็ได้ครับ แล้วลองเขียนเป้าหมายที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จที่สุดในตอนนี้ลงไป 1 อย่างครับ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ให้คุณเติมเลข0เข้าไปข้างหลังตัวเลขเป้าหมายนั้นอีก 1 ตัวครับ ใช่แล้วครับทำให้มันใหญ่ขึ้น 10 เท่าไปเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายเดิมของคุณคือการมีรายได้เดือนละ 30,000 บาท เป้าหมาย 10 เท่าของคุณก็คือเดือนละ 300,000 บาท ถ้าคุณอยากจะมีผู้ติดตามช่องสัก 1,000 คน เป้าหมาย 10 เท่าก็คือ 10,000 คนนั่นเอง หลายคนพอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะรู้สึกใจสั่นนิดๆนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวจังเลย มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ ความรู้สึกนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ผิดเลย แต่หัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำสำเร็จ 100% หรือเปล่า แต่อยู่ที่การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มากๆเนี่ย มันจะบังคับให้สมองของเราเลิกคิดหาวิธีการแบบเดิมๆไปเลยครับ เพราะสมองมันรู้ดีว่าการทำงานแบบเดิม ทางเดินแบบเดิม มันไม่มีทางพาเราไปถึงจุดหมายที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ มันจะเริ่มมองหาหนทางใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย นี่แหละครับ คือการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง พอเรามีเป้าหมายที่ใหญ่แล้ว หลักการข้อที่ 2 ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การลงมือทำอย่างมหาศาล หรือที่เรียกว่า Massive Action ครับ คุณแกรนท์เขาได้แบ่งระดับการลงมือทำของมนุษย์เราเอาไว้ 4 ระดับด้วยกัน ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับ ระดับแรกคือการไม่ทำอะไรเลย อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ คือการยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มฝันเลยด้วยซ้ำ ระดับที่ 2 คือการถอยหนีครับ คือไม่พยายามแล้วยังวิ่งหนีปัญหาอีกต่างหาก 2 ระดับแรกนี้คงไม่ใช่เพื่อนๆที่ฟังช่องสรุปสั้นอยู่แน่นอนครับ ระดับที่ 3 นี่แหละครับ คือกับดักของคนส่วนใหญ่เลย นั่นก็คือการลงมือทำในระดับปกติหรือ normal action พูดง่ายๆก็คือ การทำเท่าที่คนอื่นเขาทำกัน ทำตามที่สังคมคาดหวัง ทำแค่พอให้ไม่โดนตำหนิ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นยังไงครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ในระดับปกติ หรือระดับค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปนั่นเองครับ มันคือการติดอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก็ดีนะ แต่ไม่เคยไปถึงคำว่ายอดเยี่ยมได้เลย และระดับสุดท้ายระดับที่ 4 นี่คือระดับของกฎ 10 เท่าครับ นั่นคือการลงมือทำอย่างมหาศาลหรือ Massive Action ครับ การกระทำในระดับนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำงานหนักนะครับ แต่มันคือการลงมือทำด้วยความถี่และความมุ่งมั่นที่มากกว่าคนปกติหลายเท่าตัว มันคือการลงมือทำ ทำแล้วก็ทำอีก ทำจนคนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณบ้าหรือเปล่า ทำไมต้องทุ่มเทอะไรขนาดนั้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพนักงานขายทั่วไป โทรหาลูกค้าวันละ 5 สาย คนที่ใช้กฎ 10 เท่าจะโทร 50 สาย ถ้ายูทูบเบอร์ทั่วไปลงคลิปอาทิตย์ละ 1 คลิป คนที่ใช้กฎ 10 เท่าอาจจะลง 3 คลิป และคิดแผนสำหรับอีก 5 คลิปต่อไปแล้ว นี่คือระดับของการกระทำที่จะสร้างแรงกระเพื่อมและผลักดันให้เราไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเลยครับ มันคือการสร้างโมเมนตัมให้ตัวเองนั่นเอง และหลักการข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ที่จะทำให้กฎนี้สมบูรณ์แบบนะครับ นั่นก็คือการมีวิธีคิดแบบผู้ครอบครองหรือ domination mindset ครับ ฟังดูอาจจะโหดนิดๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันส่งพลังมากๆ คุณแกรนต์บอกว่าอย่าคิดที่จะแข่งขันกับคนอื่น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะแข่งขัน เราจะเริ่มลดมาตรฐานของตัวเองลงมาเพื่อให้สู้กับคนอื่นได้ แต่จงคิดที่จะครอบครองตลาดนั้นหรือวงการนั้นไปเลย คำว่าครอบครองในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการไปทำลายล้างใครนะครับ แต่มันหมายถึงการทำให้ตัวเองโดดเด่นและเป็นที่จดจำมากที่สุด เมื่อคนนึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ชื่อของคุณต้องเด้งขึ้นมาในหัวของเขาเป็นชื่อแรกเลย นั่นแหละครับ คือการครอบครอง ความคิดแบบนี้มันจะทำให้เราเลิกมองหาทางลัด แต่จะมุ่งไปที่การพัฒนาตัวเองให้เก่งที่สุด สร้างผลงานที่ดีที่สุด และให้บริการที่มีคุณค่าที่สุด จนไม่มีใครสามารถทำได้เทียบเท่าคุณ ความสำเร็จมันไม่ใช่เค้กที่มีจำกัดนะครับเพื่อนๆ ที่เราต้องไปแย่งชิงกัน แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ สร้างให้มันใหญ่แค่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลย และทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพรวมของแผนที่ที่เรียกว่า The 10X Rule ที่ผมอยากจะนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ วันนี้เราก็ได้แผนที่ฉบับใหม่มาอยู่ในมือแล้วนะครับ แผนที่ที่จะพาเราออกจากจุดเดิมๆที่เราคุ้นเคย ไปสู่ดินแดนแห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะไปถึงได้มาก่อน หัวใจของมันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือการเลิกคิดเล็ก เลิกลงมือทำแบบพอดีๆ แล้วหันมาโอบกอดความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา กฎ 10 เท่าคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนคุณจากผู้รอคอยโชคชะตา ให้กลายเป็นผู้สร้างโชคชะตาของตัวเองครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆ ลองทำแบบฝึกหัดเล็กๆ ดูสักอย่างหนึ่งครับ หลังฟังคลิปนี้จบ ให้ลองเลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณมาแค่หนึ่งอย่าง เขียนมันลงไปแล้วคูณ 10 เข้าไปเลยครับ จากนั้นให้ลิสต์การกระทำที่คุณคิดว่าต้องทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายธรรมดาดาออกมา แล้วก็คูณ 10 เข้าไปเหมือนกัน แค่คุณได้เห็นรายการสิ่งที่ต้องทำในระดับ 10 เท่า ผมเชื่อว่ามุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย เป้าหมาย 10 เท่าของเพื่อนๆ คืออะไรครับ ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันหน่อยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์และได้ปัญญาไปปรับใช้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของสรุปสั้น ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในเวลาที่สั้นที่สุดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ